หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับ SC Service วันนี้พาไปดูเบรกเกอร์ครับ ที่ผมมีคำถามมานานแล้วว่ามันตัดจริงเหรอนะครับ เจอพี่ๆช่างหลายคนทำไว้นะครับ หลายบ้านที่ผมเข้าไปตรวจ เช็คเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เปิดมาเจอจ้าเอแบบนี้ ต่อเชื่อมกันไว้ข้างล่าง แล้วก็มีสายเข้า ซึ่งเท่ากับว่ามันเป็นแค่สวิตช์อย่างเดียว ตัดลายอย่างเดียว บางบ้านใจร้ายหน่อยตัด neutral ขึ้นไปล้างแอร์ไฟดูด นะครับ ก็เลยต้องเช็คก่อนนะครับ แต่ก่อนล้างทุกครั้งผมพยายามเช็คอยู่แล้วว่าเราจะเจอไฟดูดอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่ต่อกันแบบนี้เนี่ยเบรกเกอร์มัน จะตัดเหรอ ตัดจริงไหมนะครับ ไปชมกันครับ อ่าตอนนี้ผมต่อเบรกเกอร์ เสร็จแล้วนะครับอ่าเบรกเกอร์นี่ครับตัวนี้ผมใช้เป็นยี่ห้อช้าง ยี่สิบ แอมป์นะครับที่ที่เราเอามาต่อเป็นเหมือนสวิตช์ ต้องบอกว่ามีช่างไฟ บางท่านหรือพี่ๆช่างแอร์บางท่าน ต่อแอร์แบบนี้นะครับ นี่คือการต่อก็คือ ลายครับวิ่งเข้ามาผ่านตัว ที่เบรกเกอร์ และลายวิ่งเข้าเครื่องปรับอากาศนะครับ ตัวนี้ผมแทนเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็มีชุด neutral วิ่งเข้ามานะครับ เท่ากับว่าเบรกเกอร์เป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าถ้าสมมุติเครื่องปรับอากาศช็อตเบรกเกอร์ตัวนี้ตัดหรือจะเป็นเบรกเกอร์บ้านตัดนะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้เป็น ยี่สิบ แอมป์เท่ากัน นะครับ เป็นที่ ยี่สิบ แอมป์เท่ากัน เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันครับ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นเลนกว้างละนั่งทำที่พื้นนะครับ อย่าไปทดลองกันเองนะครับ ต้องมีความรู้พอสมควรนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไฟ ช็อตกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกัน ผมเปิดเบรกเกอร์หลักก่อนนะครับ ปุ๊บ เบรกเกอร์หลักเปิดแล้วครับ สวิตช์ยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมเปิดเบรกเกอร์แอร์ทำงานครับ ปุ๊บ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าถ้าแอร์เราช็อตเบรกเกอร์ตัวนี้ตัดไหม จะดับยังไงครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ผลที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อะไรตัด ป๊าบ ไม่ตัดครับ ไม่ตัดครับ แต่สิ่งที่ตัดคือ ตู้ครับ ตู้ผมตัด ตัว safety ที่ไม่คิดว่าจะตัดกลับตัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมย้ายแล้วนะครับ เป็นลูก สามสิบสอง แอมป์ตอนแรกว่าจะใส่ลูกใหญ่เลยแต่ไม่เอาดีกว่านะครับ เอาแค่ สามสิบสอง พอ เพราะข้างล่างเรา ยี่สิบ ข้างบนเรา สามสิบสอง ถ้าตัดตามหลักการตัวล่างน่าจะตัดก่อน นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองดูอีกทีนึง อ่ะ ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวลูกหลักเราไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ เปิดเบรกเกอร์หลักครับ ไฟติดแล้ว เปิดเบรกเกอร์ตัวที่เป็นเครื่องปรับอากาศครับ ที่ต่อเป็นสวิตช์นะครับ ต่อกันแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเครื่องปรับอากาศช็อตจะเกิดอะไรขึ้น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ตัวบนตัดครับ จะเป็นตัวที่ตู้ตัดอีกแล้วครับ อ่า โอเค ถ้างั้นผมน่าจะพอได้ข้อสรุปว่า ต่อแบบนี้ไม่ตัดนะครับ ต่อแบบนี้เบรกเกอร์มีค่าเท่ากับสวิตช์นะครับ ไม่ตัด นะครับ ก็ฝากไว้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีหนึ่ง ไงครับ กับข้อสรุปของเรานะครับ ก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าต่อแบบนี้ ไม่ตัดครับ ผมทำไม่ตัด ทำไงก็ไม่ตัด เปลี่ยนเบรกเกอร์ ตอนแรกมันตัดข้างบน สิบหก แอมป์ มันกลายเป็น ไปตัดในตู้แทนนะครับ เปลี่ยนเป็น สามสอง ก็ไปตัดในตู้แทน ก็ตัดในตู้ สามสอง เหมือนกันนะครับ ลองนึกสภาพดูนะครับว่า ถ้า ติดเครื่องปรับอากาศต่อแบบนี้ แล้วกลายเป็นต่อตรงกับเมน ซึ่งบางบ้านเขาต่อเมนก่อนเข้า ชุดตู้คอน sumer นะครับ เพราะว่ามันใกล้กว่า อย่างบ้านผมเนี่ย ช่างที่มาติดเนี่ยเขาก็ต่อจากเมนเลยนะครับ แต่ว่าเขาต่อตามหลักการนั้นก็โอเคไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ถ้าต่อแบบนี้เนี่ย ถ้าต่อเมน เกิดอะไรขึ้นครับ ช็อตวิ่งเข้าไปในหม้อนะครับ เสียหายหลายแสน เสียหายเยอะมาก ผมบอกได้คำเดียวว่าน่าจะเสียหายเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้ครับ อย่าหาทำครับ หรือถ้าใครทำแล้วมันตัดทำทำให้ผมดูหน่อยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้ ผม อาจจะผิดพลาดก็ได้ แต่ผมลองสองทีสามทีก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้ครับ อะไรแปลกๆ ทำให้ได้ ทำให้ดูหมดครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ